นี่ไงถึงแล้วทำเป็นรถ
โอ
โอ้มีบ้านบอลด้วย
้สวยไหม
สวย
สวยไหมครับ โอ้ อ่ะจอดรถก่อนจอดรถก่อนจอดรถก่อน
สวย สวยที่ชอบ
โอ้ที่จอดรถมอไซค์
ที่จอด
ลูเกีย นู่นนู่นดูดู ว้าว
ท่านใดจะรอตัวบอลลูนรอสักครู่นะครับ
เอา เอาเอา ล้มแล้ว ล้มแล้วล้มแล้วโอ้ เจ็บไหมนั่นน่ะ
บ้า
ดูก่อนนะดูไหม อยากขี่ไหม
เจ็บคอใจบ้าเจ็บคอ
ฮะ
เจ็บคอ
อยากขี่ไหม
ไม่เอาหรอกกลัว
โอเคกลัว อะไรเขาเรียกว่าอะไร
ชิงช้าสวรรค์
อะไรนะ
ชิงช้าสวรรค์
อ๋อชิงช้าสวรรค์สวยเนาะสวยไหม
สวยอ่ะ มันใหญ่มาก
โอ้
คุยนั่นมันเลยนี่นะใหญ่มาก
ไหนเรือ โอ้ อุ้ย มันเป็นเรืออะไรอ่ะ
เรือทหารหรือเปล่า
อะ
เรือทหาร
เรือทหารเหรออ๋อ โอเคไหนดูหน่อยสิ เดี๋ยวพาไปดูหน่อยได้ไหม อ๋อเรือลันตา
ครับทางคณะจัดงานต้องขออภัยในความไม่สะดวกไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับกไก่จจาน6846กระบี่กไก่จจาน6846กระบี่กไก่คควาย7596กระบี่กไก่คควาย7596กระบี่ครับลูกค้าแจ้งว่ารถของท่านนะครับเกิดปัญหาขอความกรุณากลับไปที่รถของท่านด้วยครับทางคณะจัดงานต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะครับอย่างที่บอกครับคุณลูกค้าเรามีรถรับส่งฟรีให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะครับท่านสามารถขึ้นรถรับส่งเวลา 40 หรือว่า 4 ทุ่มทิ้งท้ายการจัดงานในค่ำคืนสุดใหญ่ที่สุดแห่งปีงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจังหวัดกระบี่จะสิ้นสุดในเวลาเที่ยงคืนครับบอลลูนไฟล้านดวงจะย้ายไปที่งานกาชาดสตูลในวันที่ 9 ถึงวันที่ 21 เมษายนเพราะฉะนั้นท่านใดครับที่มีญาติอยู่สตูลท่านสามารถไปเที่ยวงานกาชาดสตูลได้ใน
นะเดี๋ยวเราเข้าไปประตูอีกที่หนึ่งนะไปดูกันว่าสวยไหม
สวยมากเลยอ่ะ
สวยมาก
ไม่ได้เลย มา นี่ตี
ไอ้ยาเออ บอลลูนมาแล้วบอลลูนมาแล้วไป
บอลลูนลูกที่สองเป็นตัวอะไรครับเด็กๆลอยฟ้าไปแล้ว
ดีกว่า
เป็นตัวอะไรครับ
ตัวอะไรครับ
เป็นตัวอะไรนะปลาหมึกยักษ์ใช่ไหม
Angry Bird
ลูกต่อไป
ว้าว
ขออนุญาตสลับสับเปลี่ยนบ้างนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเรามีแต่บอลลูนรูปสัตว์มาโชว์จริงๆเรามีบอลลูนหลากหลายรูปแบบมากครับบอลลูนลูกต่อไปครับลูกที่สี่จะเป็นบอลลูนในสไตล์แบบแฟนซีครับที่จะมอบความสุขให้กับลูกค้าครับเพราะฉะนั้น
ไปเลยเดินไปเลย
คนเราทุกคนอยากให้คนมองสีสันในชีวิตมากกว่าจะอยู่กับความเศร้านะครับบอลลูนลูกที่สี่
อันนี้คือปลาหมึก Angry Bird
ลอยขึ้นฟ้าเด็กๆปรบมือต้อนรับหน่อยเร็ว
หันหน้ามาหาแม่หน่อย
อย่าวิ่งหนีนะครับขอร้องอย่าวิ่งหนีนะครับคุณลูกค้า อ่ะมาพระเอกเรากำลังจะลอยตัวขึ้นมาถ่ายรูปนะจ๊ะรอแป๊บหนึ่งครับรอบอลลูนลูกสุดท้ายขึ้นสู่ท้องฟ้าก่อนครับ
ว้า ว
และนี่น้องบ่าวนี่มาจากไหนนี่ มาจากไหนครับ มันก็เดินงงๆของมันเนาะ ได้ เราบอลลูนลูกสุดท้ายนะครับทุกคนระหว่างบอลลูนลูกสุดท้ายขึ้นโชว์ผมจะบอกว่าเทคนิคการถ่ายรูปคู่กับบอลลูนให้สวยที่สุดถ่ายยังไงถ่ายตอนที่เขาเบิร์นไฟยิงไฟเข้าไปสู่บอลลูน พี่เพนกวินสาธิตหน่อยครับพี่เพนกวินครับสกายมาจากไหนครับ
นี้เขามีการแสดงบอลลูนแล้วนะคะ เป็นรูปสัตว์ต่างๆ
บ้านอยู่ไหน
มากมายเลยใช่ไหมครับ
ปากน้ำครับบ้านอยู่ปากน้ำทราบการจัดงานบอลลูนไฟล้านดวงจากไหนครับ
มีรูปอะไรบ้าง แล้วก็
ป้ายโฆษณาครับป้ายโฆษณาสกายครับเคยไปดูบอลลูนและไฟล้านดวงที่ไหนมาก่อนไหม
นู่นไง สวยมากมีปลาหมึก
ไม่เคยครับครั้งนี้ครั้งแรกใช่ครับมากับใครครับ
นู่น
มากับพี่แล้วก็แม่ครับมากับพี่และแม่สกายครับคิดว่างานนี้คะแนนเต็ม10คะแนนสกายให้กี่คะแนนครับ
ก็มีไดโนเสาร์อยู่ตรงนู้น ชอบไหมชอบไหม
10เลยเหรอทำไมอ่ะ
สวยไหม สวยยังไงทำยังไง
ไฟล้านดวงคือแบบสวยมากผู้ปกครองนะครับจับไม้จับมือลูกหลานไว้ด้วยเผื่อเด็กๆพลัดหลงจากผู้ปกครองนะครับ
มีไฟด้วย
ส่วนคนที่มีคู่ครับไม่ต้องจับมือแฟนมากอิจฉาคนไม่มีคู่บ้างนะครับ อิจฉาคนไม่มีคู่บ้างนะฮะ มาถามคุณพี่ท่านนี้สวัสดีครับคุณพี่ชื่ออะไรจ๊ะ Excuse me madam what's your name
โอเค
ชื่ออะไรคุณพี่
วันนี้กลับแล้วเดี๋ยวเรากลับไปเลยบ๊ายบาย
โอ้คุณพี่อายอ่ะคุณพี่เขินนะถามสาวๆสวยๆก็ได้น้องชื่ออะไรจ๊ะ น้องไลลามาจากไหนลูก